นั่งตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะฉันจะมีเอกสารมาให้เซ็น อ่านดีๆนะมีตรงนี้สองที่ หน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง อันนี้หน้าที่สามอีกอ่ะ ทำตัวดีๆล่ะ อีกหน้าหนึ่งยังไม่ครบเลยทำให้ครบทุกหน้า แหมก่อคดีมาร้ายแรงตอนแรกก็ปากแจ๋ว หาเรื่องคนอื่นเขาไปทั่ว สุดท้ายก็ต้องมางมหงอยเนื่องจากโดนข้อหาอีกเป็นยังไงสะใจไหม เซ็นนะเว้ยไม่ใช่ให้วาดรูปช้าจริง อ่ะแล้วก็ถือป้ายด้วยนะ ตอนทำแล้วไม่คิด ก็จะมานั่งหน้าเครียดหน้าเศร้า นี่นะคะชื่อนางสาวเนยอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีหน้าตาก็ดีแทนที่จะเอาหน้าตาไปทำการทำงานที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมต่อคนรอบตัวคนรอบข้างครอบครัวและตัวเองมากกว่านี้ข้อหาวันนี้ก็คือ ฆาตกรรมแฟนหนุ่มนะคะวันที่สิบเจ็ดธันวาแทนที่จะไปใช้ชีวิตปีใหม่มีความสุขเขาดาวกลับกลายมาทำพฤติกรรมแบบนี้เนาะ มาเก็บ แล้วก็ลงไปนั่งเหมือนเดิมเดี๋ยวจะรอเจ้าหน้าที่มารับตัวแล้วก็ส่งตัวดำเนินการไปในขั้นตอนต่อไป ฉันก็เป็นผู้คุมผู้หญิงที่อยู่ในนี้เพียงคนเดียวนะแล้วก็ระหว่างที่จะรอ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาเนี่ยฉันอยากจะสอบถามเธอหน่อยว่าเธอรู้สึกยังไงกับการที่เธอมาอยู่ ในห้องขังก่อนปีใหม่เนี่ยหึ สนุกปะ ไม่สนุกเหรอแล้วทำไมถึงกระทำการโหดเหี้ยมโหดร้ายอำมหิตแบบเนี้ย
แฟนมันเอาเงินหนูไปค่ะ
เอาเงินไปเท่าไหร่
สามหมื่น
แค่สามหมื่นถึงกับต้องฆ่าแกงกันเลยเหรอ
มันทำร้ายหนู
แล้วทำไมไม่แจ้งความ
แจ้งไม่ทันเน็ตมือถือหมดค่ะ
แทนที่จะร้องกรีดร้องตะโกนลั่นบ้าน ทำไมถึงเลือกทำสิ่งที่ไม่ดีแบบนั้นน่ะ
บอกแล้วเน็ตมือถือมันหมดค่ะ ไม่ได้เติมเงินด้วย
ก็กรีดร้องให้ชาวบ้านเขาช่วยไง
เป็นโควิดค่ะ ไม่มีเสียง
ก็ช่างปะไรเป็นโควิดก็ออกไปได้ปิดมงปิดแมสปิดผ้า ถ้าจะแบบปกป้องตัวเองขนาดนั้นอะ เธอเลือกตั้งใจที่จะฆ่าแฟนเธอมากกว่า ฉันว่านะ เพราะฉันอยู่ในเนี้ย มาประมาณเก้าปีแล้วแหละ ประสบการณ์ฉันก็เยอะจากที่ฉันดูคดีต่างๆของนักโทษหญิงทำหน้าตาเศร้าโศกเสียใจ สุดท้ายอะส่วนมากก็ฆาตกรรมแฟนหนุ่ม เนื่องจากความหมั่นไส้ล้วนๆมึงว่าไหม
ใช่พี่
เห็นไหม เขายังมีหน้ามาหัวเราะเยาะเย้ยอีก แสดงว่าไม่สลดเลยสิท่า เฮ้ย เนี่ยแหละ มันจะต้องควานต้องถามเบื้องลึก แต่ฉันก็ไม่มีหน้าที่อะไรไปจัดการเธอหรอกนะ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา ฉันแค่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้นแหละ อ่ะ นั่นไง เจ้าหน้าที่มาแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่นี่ค่ะ ไปไปไปเดินออกไป เขารอแล้วไม่มีใครมารับตัวเธอหรอก